สวัสดีครับ เพื่อนๆครับวันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับพาเพื่อนๆมาปลูกพุทรานะครับหลังที่หลังจากที่เรานะครับไปหาอาจารย์ที่โนนสุวรรณมาแล้วเนาะนะครับเราก็ได้ต้นพันธุ์พุทรามาทั้งหมดหกต้นนะครับทั้งซื้อทั้งแจกทั้งแลกทั้งแถมนะครับอาจารย์ใจดีมากนะครับ นี่นะครับพุทราที่เราได้มาทั้งหมดหกต้นนะครับเราก็จะมาแยกดูพุทรากันนะครับ นี่ครับเราซื้อ บัวหิมะ เบอร์สิบสามมาสองต้นนะครับนี่นะใบกลมๆใหญ่ๆนี่เนาะนี่นะครับ แล้วก็ซื้อต้นตัวผู้มานี่นะครับใบเรียวๆเนี่ยนะครับ อันนี้นะครับท่านอาจารย์ก็ แถมให้สองต้นนะครับ <coughs> อันนี้รู้จักใบแล้วก็จะเป็นอีกพันหนึ่งนะครับอ่า ไม่เบอร์สิบสามก็เบอร์สิบเอ็ดเนี่ยนะครับเนาะได้มาอีกสองต้นนะครับแล้วก็แถมต้น ตัวผู้มาให้อีกต้นหนึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าตรงต้นตรงตัวไหมมือใหม่นะครับ แต่ที่สำคัญจำได้สองต้นนี้แหละ <laughs> นะครับเบอร์สิบสามดังนั้น <coughs> นะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะครับมาปลูกพุทรากันนะครับถ้าอาจารย์บอกว่าถ้าเกิด มันปงมาข้างล่างอย่างนี้ก็ต้อง เด็ดๆมันออกหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นต้นพันธุ์เก่านะ นี่ ให้เหลือแต่ยอดด้านบนนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเราก็เตรียมหลุมเรียบร้อยนะครับเพื่อนตรงนี้นะ เป็นหลุมที่เราเคยปลูกพืชนะครับแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนาะ รอบนี้เราก็ใส่ปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนะครับโดโลไมต์ผสมเข้าไปเนาะ แล้วก็พื้นเดิมของเขานะครับก็จะมีกรวดด้วยนะนี่นะเพื่อนๆนะ วันนี้เรามาปลูกพุทรากันนะครับแล้วก็เราจะปลูกต้นตัวผู้นะครับสับวางอีกฝั่งนึงฝั่งนี้นะครับ เนาะเพื่อให้เขาผสมเกสรกันนะครับ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงอยู่ในโหมดพุทรา หิมะขาวนะครับ หวานกรอบอร่อยลูกโตมากนะครับเนาะเราจะประสบความสำเร็จไหมนะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้เราด้วยมาปลูกกันเลยครับ เริ่มจากต้นไหนก่อนดี ต้น นี่ใบเรียวๆเนาะ ต้นนี้แล้วกันนะ โอ้ เพื่อนๆดูครับ รากเดินดีมากเลย นี่นะครับเพื่อนๆดูรากครับ เดินดีมากเลยครับ ปลูกกันเลย เตรียมดินเตรียมหลุมแล้วครับ ลุยเลยครับ โอ๊ย น้ำจ้า อันนี้ก็จะมีลูกรังผสมด้วยนะครับ อ่า อ่า ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรา เอาไม้ค้ำนะครับ นี่เนาะเดี๋ยวเราค่อยมามัดนะครับ พุทราปลูกง่ายเพื่อนๆไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จแล้วนะครับ การปลูกพืชทุกชนิดใช้เวลาไม่นานนะครับดูแลเตรียมหลุมให้ดีรดน้ำให้สม่ำเสมอเนาะนะครับระยะทางระหว่างการเจริญเติบโตต่างหากนะครับที่มันจะใช้ระยะเวลานะครับ ระยะทางการดูแลแล้วก็เทคนิคความรู้การดูแลนะเพื่อนๆเนาะนะครับวันนี้ต้นแรกเสร็จแล้วครับ ดูครับเพื่อนๆมาดูสังเกตดูนะครับ นี่ฮะท่านอาจารย์เสียบยอดนี่ฮะ เหมือนจะเสียบยอดสองครั้งเลยเนาะ ท่านอาจารย์เสียบยอดนะครับเพื่อนๆดูนะ อันนี้คือต้นพันธุ์พุทราบ้านเรานะครับดั้งเดิมนะรากเขาก็จะหากินเก่งนะครับท่านก็เอายอดที่เป็นพุทราพันธุ์ดีเนี่ยมาเสียบนะครับ ทำการเกษตรนะครับก็ต้องรู้จักประยุกต์พัฒนานะเพื่อนนะ ท่านอาจารย์ก็สอนเรามานะครับในเรื่องการ ต่อยอดเสียบกิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันนะเพื่อนนะ ช่วงนี้เราก็จะหาพุทราพื้นบ้านมาเพาะไว้นะครับ เพื่อให้ เมื่อเราได้กิ่งพันธุ์ดีๆอย่างนี้แล้วจะมาเสียบยอดแบบอาจารย์นี่เนาะ หาความรู้กันไปครับพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราไปปลูกต้นต่อไปกันเลยจ้า Stop ไปก่อน เพื่อนครับ นี่ก็คือโดโลไม้นะครับ หลุมที่สองแล้วครับ เห็นลูกไหมเพื่อน ปลูกปั๊บได้ลูกปุ๊บนะครับ ต้นนี้นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นพุทราคาดนะครับว่าจะเป็นพุทราตัวผู้ดูจากใบที่เขาเรียวๆนี่นะเพื่อนนะนี่นะครับใบเรียวๆนี่นะครับ ลูกทานได้นะครับอาจารย์บอกลูกทานได้เนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาผสมเกสรให้พุทราตัวอื่นๆนะครับ ติดลูกได้ดกติดลูกดีนะครับ นี่เพื่อน จัดการพืชง่ายๆปลูกพืชง่ายๆนะครับแบบบ้านพันไม้พอเพียงขุดหลุมฝังนะครับนะ ระหว่างนั้นก็ลองก้นหลุมหน่อยนะ ก้นหลุมที่เราใช้คือปุ๋ยคอกกับโดโลไมต์นะครับ ทำไปเรื่อยๆเพื่อนๆ จะทำอะไรก็ตามนะครับในชีวิตเราเนาะ กูรูท่านบอกไว้นะครับลงทะเบียนความรู้นะครับพัฒนาตนเองเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ บ้านพันไม้พอเพียงเนี่ย ก็ไปลงทะเบียนกับอาจารย์มาเรียบร้อยครับ แต่เรื่องความสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆเรามาดูติดตามกันนะนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยในการ จัดการพุทรานะครับเราไปลงทะเบียนเรียนพุทรามาเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ อ่านี่นะครับมาปลูกต้นต่อไปกันเลยจ้า อันนี้กระบัวหิมะเบอร์สิบเอ็ดนะครับ ดูจากลักษณะใบแล้วนะ ขอประคองไว้ครับ ดูแลตุ้มไม่ให้เสียหายจ้ะ ค่อยๆลงไป ดินของเราก็จะเหนียวสักหน่อยนะครับเพื่อน ทำให้ปลูกพืชชนิดเดิมนะครับที่เราตั้งใจจะปลูก ไม่สำเร็จนะครับ ไม่สำเร็จไม่เป็นไรครับ โลกนี้มีทางเลือกให้เราเสมอ เราก็เลยเลือก ทดลองพืชชนิดใหม่ดูนะครับ นี่ครับเพื่อนๆค่อนข้างเหนียวเห็นไหม อ่า เสร็จแล้วครับ เราก็ นี่เลยจ้าปักไว้ครับ หักไหม ไม้เก่า ตัวต่อไปจ้า นี่นะครับเพื่อนๆรากเดินดีมากเลยจ้ะนี่ไง รากเดินเต็มถุงเลย แสดงถึงต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ อ้าวเสร็จแล้วครับ ฝังไม้ก่อน เป็นสัญลักษณ์ไว้ อุ้ย ไม่คือเพาะเพาะว่าค่ะ นี่นะครับ ปลูกใกล้ๆกับโชกุนเลยครับ ได้น้ำสองที่เลย เดี๋ยวใช้น้ำใช้ปุ๋ยร่วมกัน เดี๋ยวเราจะมาใส่อินทรีย์วัตถุเพิ่มด้วยนะครับ ปลูกลงรดน้ำก่อนตอนสุดท้ายครับ น้ำกันจ้า มีส้มเกี่ยวไหมส้มหรือมะนาว เรามีระบบน้ำเป็นน้ำหยดนะครับเพื่อนฮะ ปลูกใหม่ก็ใส่น้ำนิดนึงนะครับ อ้าวเจริญเติบโตแข็งแรง สมบูรณ์นะอยู่ด้วยกันนานๆ <laughs> ครับเราก็ให้น้ำในการปลูกครั้งแรกเยอะๆหน่อยนะครับ อาจารย์ท่านบอกว่าการให้น้ำเนี่ย โดยเฉพาะช่วงเขาติดลูกนะครับเขาจะต้องการน้ำเยอะนะ เดี๋ยวเราจะบำรุงดินนะครับดูแลต้น ดูแลระบบน้ำให้จุลินทรีย์ในดินนะครับ ไปพร้อมๆกันเนาะ เราจะเจริญเติบโตไปด้วยกันนะ ต้นพุทรานะ วันนี้นะครับ ปลูกพุทรา หิมะขาวนะครับ เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสามแล้วก็ต้นตัวผู้นะครับ ของสวนบ้านพันไม้พอเพียงเกษตรวันหยุดนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับอวยพรให้ต้นพุทราเราสมบูรณ์แข็งแรงนะแล้วเราจะกินพุทราไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ